สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านเลยนะครับผมนะก็ในวันนี้ฮะเรามาอยู่กับเจ้า BlueStacks 5 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่ได้สอนวิธีการดาวน์โหลดไปนะครับผมนะก็ใครที่อยากดูนะครับก็กลับไปดูคลิปในช่องได้นะครับผมนะซึ่งมีลิงก์เอาไว้ข้างใต้นั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การตั้งค่า สำหรับคนที่มีคอมสเปคไม่แรงนั่นเองนะครับผมโอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปกันด้วยนะครับผมนะโอเค หลังจากที่ได้มีกระแสนะครับผมที่อยากให้พี่สอนทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับผมนะก็ มานะครับผมมาดูกันอย่างแรกเลยนะครับ เรามาที่การตั้งค่าเนอะนะครับ การตั้งค่ามันจะเข้าได้2ที่นะ ตรงรูปเฟืองด้านล่างกับ3ขีดตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคเรากดที่ตั้งค่าปุ๊บนะครับผมแล้วก็จะมาเจอด้านนี้นะครับผมนะตอนนี้จะเป็นการจัดสรรของ CPU นั่นเอง แล้วก็การจัดสรรของ RAM เนอะเราจะไปทีละขั้นนะครับ การจัดสรรของ CPU นะครับผมนะ CPU พี่จะเป็นAMD Ryzen 5 นั่นเองนะครับผมนะใครที่CPU ไม่ค่อยแรงนะครับผมนะ มันจะปรับได้แค่สูงสุดแค่4 core นะทุกคนนะครับ แต่ของพี่เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะครับผมนะมันก็อาจจะปรับได้ถึง8 core นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับใครที่คิดว่าคอมตัวเองไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นนัก stream นะพี่ก็แนะนำให้อยู่ที่ 2 นะครับผม2นะครับคือ medium 2 core นั่นเองนะครับ หรือว่าใครที่แม่งไม่ไหวเหมือนแบบเหมือนเดิมแล้วเล่นแล้วมันยังกระตุกก็ลองไปปรับอยู่ที่ 1 ดูนะครับผมนะโอ้ ในส่วนของ CPU นั่นเองนะครับผมก็พี่ตอนนั้นคือจะเล่าให้ฟังว่าคอมพี่สเปคต่ำมากCore i5 นะครับผมนะตอนนั้นที่พี่ใช้นะครับ Core i5 Gen เก่าแล้วนะครับ แล้วก็การ์ดจอนี่ถือว่ากากแล้ว1050 Ti อ่ะนะครับ พี่ก็ได้ลอง low core 1 low 1นะครับผมนะ ซึ่งคอม พี่ได้ลองปรับแล้วเนี่ย เวลาเล่นปุ๊บ ตอนที่ปรับเป็น1นะ มันจะกระตุกอยู่เว้ยนั่นแหละ แต่พอพี่ปรับเป็น2ปุ๊บ มันจะลื่นนะครับผมทุกคนนะ มันจะลื่นปรื๊ดเลยนะครับ อันนี้คือเล่าสำหรับคอมเครื่องเก่าให้ฟังนะครับ มันจะลื่นนะครับ แต่ว่าประเด็นคือพอพี่ปรับไป4ปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคน เกิดอาการแหลกนะครับผมนะนี่ก็พี่จะบอกว่า ควรปรับให้พอดีกับคอมตัวเองนะฮะอย่าไปปรับตามคนอื่นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคอมสเปคของเราไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ สิ่งที่ น้องๆหรือหลายๆคนบ่นมาเนี่ยพี่ครับของผมเล่นแล้วมันก็แหลกผมปรับตามพี่แล้ว เนี่ยแหละครับ คือเราต้องดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราต้องดูสเปคคอมเราด้วยว่าไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ไม่ควรที่จะปรับมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยผมควรปรับเท่าไหร่ดี ลองไล่ไปตั้งแต่1ถึง4นะครับ หรือว่าใครมีคอมมาฝั่งนั้น แบบใครคอมแรงๆอ่ะ ส่วนมากคอมแรงๆเขาก็จะปรับเกือบสุดนะครับผมนะ โอเค ในส่วนของ CPU เนอะโอเค ในส่วนของแรมก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะ เหมือนกันเลยนะครับ พยายาม ให้มัน balance กันนะครับผมนะสำหรับพี่ก็จะปรับเป็น 4 กับ 4 นะครับ หรือใครที่มี 4 ก็ปรับเป็น 2 ก็ได้นะครับผมนะ ปรับเป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับผมนะ โอเค ในส่วน frame rate นะครับ ในส่วน frame rate มันเป็นพี่ปรับสุดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของ frame rate นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรา frame rate ต่ำๆเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพของภาพของเราเนี่ยแม่งแบบกากแล้วก็ ไม่ลื่นไหลนะครับผมนะ อาจจะทำให้เกิดอาการเมาส์ล็อกนั่นเองนะครับผม นะฮะ อันนี้ที่ ได้ลองทดสอบมานั่นเองนะครับ แต่ว่า สำหรับคอมที่แรงๆนะครับ ก็จะมีปัญหาน้อยหน่อยนะครับผม นะฮะ ก็ในส่วนของ frame rate ก็จะปรับสุดเลยนะครับผม แล้วก็จะเปิดที่ High Frame Rate ด้วยนะครับ อย่าลืมติ๊กนะครับ แล้วก็เปิดปรับให้สุดนะครับ แล้วก็กดแสดง frame rate ระหว่างเล่นด้วยนะ เราจะได้รู้ว่า frame rate ของเราเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับผม ในส่วนของหน้านี้เนาะนะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็ ฟังไม่ทันหรือว่าก็ย้อนกลับไปดูนะครับ โอเค เรามาดูความละเอียดของภาพกันดีกว่านะครับ ความละเอียดของภาพเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า มันค่อนข้างก็จะมีผลเหมือนกันนะครับผม นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราปรับมากเกินไปเนี่ย มันก็ ทำให้การลื่นไหลของการเล่นเกมของเราเนี่ยของ Free Fire มันค่อนข้างที่จะกินสเปคมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าพี่ก็แนะนำให้เป็น 1280 คูณ 720 นะครับผมนะสำหรับใครที่คอมไม่แรงเนอะสำหรับใครที่คอมแรงๆนะครับผมนะ ปรับก็ 1920 คูณ 1080 พอนะครับผมนะ ถ้าปรับสุดอันนี้พี่ว่ามันไม่มีผลนะ มันน่าจะอยู่กับหน้าจอของเราด้วยเนาะนะครับผม นะฮะ โอเค เรามาดูความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมนะ อันนี้พี่ก็ ปรับแค่ 160 ก็พอนะ ก็เหลือแล้วนะครับผมนะ เพราะว่ากราฟิกของเกม Free Fire มันก็ ความหนาแน่นของพิกเซล เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผม ก็พี่จะปรับแค่ 160 ก็พอนะครับผมนะ นะฮะ ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ นะ<laughs> ครับผม โอเค ส่วนกราฟิกนะครับผมนะ ตรงนี้พี่จะปรับเป็นประสิทธิภาพนะฮะ ตรงนี้กราฟิก render นะครับผมนะ พี่จะปรับเป็น OpenGL นะฮะ ในส่วนอื่นๆนะครับผมนะ พี่จะไม่ค่อยได้ปรับอะไรมากมายนะ อาจจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ กดบันทึกได้เลยนะครับผม ส่วนความชอบตรงนี้นะ มันสามารถเปลี่ยนภาษาได้นั่นเองนะ หลายๆคนอาจจะเป็นภาษาไทยอยู่ เอ้ย เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะครับผม โอเคนะ ส่วนตรงนี้ผมนะ พี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ตอนนี้พี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่าคงเดิมนะครับผมนะนะฮะเพราะว่าถ้าเป็น BlueStacks 4 เนี่ยนะทุกคนก็จะรู้ว่าจะปรับเป็น ASUS นะครับผม เพื่อเรียก frame rate นะครับผมนะเหมือนเป็นการรูด frame rate นั่นเองถ้าเกิดจะเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับผมนะ นะฮะก็ ต้องมีคนรู้บ้างแหละนะฮะนะครับผมในส่วนตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ปรับในส่วน ของเจ้า BlueStacks 5 นั่นเองนะครับผมนะพี่ก็ ปรับเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับอะไรมากมายตรงนี้ขั้นสูงนะครับพี่ไม่ได้ปรับเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเวอร์ชันนะครับผมนะเวอร์ชันที่ใช้ของ BlueStacks 5 ในตอนนี้นะครับผมก็จะเป็น 5.0.230.1001 นะครับ32 บิตนะครับผมนะที่พี่ได้โหลดมานะครับผมใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับสามารถไปดูคลิปในช่องได้เลยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมนะพี่จะทำคลิปสอนพวกเรานะครับผมนะเรียกว่าเป็นการแบ่งปันกันนั่นเองนะครับผมนะ แค่ไลค์เนี่ยมันก็นะกดฟรีๆกดไปเถอะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมนะหลังจากที่พี่ได้อธิบายในการตั้งค่าต่างๆแล้วนะครับ โอเคทุกคนก็จะเห็น frame rate นะครับผมนะ frame rate ที่พี่บอกว่า ให้เปิด frame rate ระหว่างเล่นนั่นเอง หลายๆคนก็น่าจะได้ยินป่ะ frame rate ของพี่วิ่งอยู่ที่100นะครับผม100ต้นๆนั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูการตั้งค่าในเกมกันดีกว่านะครับผมนะการตั้งค่านะครับผม <coughs> การตั้งค่านะครับเรามาดูใน การแสดงผลกราฟิกพี่จะปรับเป็นขั้นสูงหมดเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ ไม่ไหวนะก็ปรับอาจจะปิดใน ความคมชัดระดับสูงเนี่ยอาจจะปรับเป็นทั่วไปเนอะนะครับแล้วก็ ในส่วนของ Shadow เนี่ยเราก็จะปรับ เป็นปิดนะครับผมนะนะฮะสำหรับใครที่คอมไม่ไหวนะ frame rate ในแนะนำก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงไปเนอะนะครับผมเพื่อความลื่นไหลนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะตรงอื่นก็จะเป็นของพวกเราเลยแล้วแต่ความถนัดของพวกเราเลยว่าเราถนัดกันแบบไหนนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของปุ่มนะครับซึ่งยังมีน้องหลายคนที่ยังปิดปุ่มไม่ได้พี่พยายามหาปุ่มในการตั้งค่าของ F1 แล้วแต่พี่หาไม่เจอว่ะพี่ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่พี่จะปิดเมาส์อ่ะเห็นป่ะทุกคนเห็นเมาส์พี่ป่ะ เห็นป่ะทุกคนจะเห็นเมาส์พี่นะพี่จะกด F1 นะครับแล้วมันก็จะหายไปเลยครับทุกคนนะครับ มันเหมือนเป็นการรีเมาส์นะครับไม่หรือว่าจะกดตัว X ก็ได้นะแต่ว่า ตัว X เอ้ยตัว X กดไม่ได้แล้วว่าทุกคน <laughs> สงสัยพี่ไปปรับอะไรผิดแน่เลยนะครับโอเคนะครับปกติมันจะกดได้2ปุ่มนะมีตัว X กับตัว F1 นั่นเองนะครับในการปิดเมาส์เห็นปะพอปิดเมาส์ปุ๊บนะมันก็จะหันตัวละครได้แต่พอเปิดมาปุ๊บ มันก็หันไม่ได้ครับทุกคนก็จะเห็นเมาส์เนอะโอเคนะครับไปดูในส่วนของปุ่มกันดีกว่านะครับผม ปุ่มนะครับ เราสามารถตั้งค่าปุ่มนะครับผมนะซึ่งคลิปที่แล้วพี่ก็ได้สอนไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาบอกเหมือนเดิมเนอะสำหรับคนที่อยากลบนะครับ อยากเลือกปุ่มแล้วสมมุติเราไม่ต้องการปุ่มนี้นะครับ เราก็กด ป่ะเลื่อนเมาส์ไปที่นี่แล้วก็กดกากบาทปิดไปได้เลย หรือว่าเราต้องการเพิ่มเราก็กดไปที่จุดสัมผัสนะครับ แล้วเราก็ลากแล้วก็วางแล้วเราก็ใส่ แค่นี้จบครับง่ายๆเลยนะครับผมนะ ก็ในการตั้งค่าปุ่มแล้วก็ตามใจชอบของเราเลยเนอะ นะครับ ในส่วนปุ่มไอ้อะไรที่มันเยอะแยะเนี่ยนะครับ ก็เราลองไล่ๆดูนะ อันไหนปุ่มที่เราไม่ได้ใช้ แต่ว่าไอ้วงกลมๆตรงอันเนี้ยทุกคนพยายามอย่าไปปิดมันนะครับ เหมือนมันจะ พี่เคยใช้BlueStacks เวอร์ชัน4 นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันจะมีไอ้ตัวนี้แหละนะครับ เหมือนมาช่วย หรือว่าพี่คิดไปเองหรือเปล่า เหมือนมาช่วยให้เมาส์ของเราเนี่ยไม่หลอนนะทุกคนนะนะครับ แบบว่าหลอนน้อยลงนะครับผมนะแบบอาการค้างของเมาส์จะน้อยลงนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยอย่าไปลบมันนะ อันนี้พี่แนะนำเลยจริงๆครับทุกคนนะฮะ ก็หลังจากที่ เราตั้งค่าเสร็จเนี่ยเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไป test ได้เลยนะแล้วก็สำหรับใครที่ อยากลองนะครับผมนะ เจ้า BlueStacks 5 นั่นเองนะ แล้วก็ลองไปปรับ ความเหมาะสมของคอมของตัวเองนะครับผมนะ ซึ่งพี่ก็ได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ไงก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับผมนะนะฮะไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็จะพยายาม หาข้อมูลนะครับผมนะ และทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ